สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทยได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า จุดบอดในการสู้คดีหลักของจำเลยสองผัวเมีย ไม่ได้อยู่ที่ขาดประจักษ์พยาน ยืนยันที่อยู่ขณะเกิดเหตุ แต่อยู่ที่ตัวจำเลยทั้งสองนั่นแหละ ที่คนหนึ่งให้การมั่ว ไม่เคยพูดเหมือนกัน และยังขี้โมโห ไม่เก็บคำเก็บอารมณ์ พร่ำไปแล้ว พลาดขึ้นมาแก้ไขยาก กับอีกคนเป็นโรคหลงผัว สเตจสุดท้าย จึงทำให้พยานสำคัญที่สุดสองปากเล็กๆ ที่จะบอกได้ว่าพ่อแม่อยู่ไหน ตอนสายๆวันที่ 11 หลังจากกลับจากวัด GPS แล้วพ่อออกจากบ้านไปรับพระตอนกี่โมงกันแน่ ปัญหาเกิด เพราะพ่อพร่อยปากว่าออกไปตอน 9:45 ทำให้ถูกมองว่ามีเวลาหายไป หายไปไหน แอบไปอุ้มเด็กหรือเปล่า พยานสองปากนี้เล่นเกมอยู่ในบ้าน จากคำให้การที่ว่าสดิ้งไปหาป้า ป้าเอาโทรศัพท์จากลูกชายที่กำลังเล่นเกม มาโทรหาแม่น้องชมพู่ว่าเด็กหายตัวไป ดังนั้นเด็กชายสองคนจะเป็นพยานสำคัญที่พอระบุได้ว่าพ่อแม่ถึงบ้านกี่โมง ออกไปอีกทีกี่โมง แต่ทีนี้มาที่ปัญหาว่าพยานสองปากนี้ศาลจะเชื่อมากน้อยเพียงใด เพราะ 1. เป็นลูกของจำเลย ลูกย่อมมีแนวโน้มจะกตัญญูต่อบุพการี ไม่อยากให้ร้าย แต่มีลูกบางคนมันชอบให้คนอื่นด่าแม่ มันน่ะ มันสะใจ เพราะคิดว่าแม่ไม่รัก 2. เป็นลูกที่เคยมีประวัติโดนพ่อทุบตี และเคยตีพ่อต่อหน้ายูทูบเบอร์มาแล้ว เพราะให้ปากคำไม่โดนใจพ่อ สองอย่างนี้อาจจะทำให้ถูกมองว่าพยานมีแนวโน้มจะกลัวและให้การเป็นประโยชน์แก่จำเลยที่เป็นบุพการีของตนมากกว่า นี่แหละค่ะ ปัญหาหลักของจำเลยที่หนึ่ง มีท่าทางข่มขู่พยานไกลๆ ที่พาลูกมาพบทนาย ก็น่าที่จะเจาะจงถึงคำให้การตรงจุดนี้ สายวันที่ 11 หลังจับ GPS และอีกจุดที่สำคัญคือ กลางคืนพ่อแม่แอบขึ้นเขาหรือไม่ อันนี้รับประกันได้ว่า ซีน พาผัวหนีกลางดึก ทิ้งลูกไว้ลำพัง จะต้องถูกยกขึ้นมาเปรียบเทียบว่าจำเลยทั้งสอง ไม่กริ่งเกรงที่จะทิ้งลูกให้นอนหลับอยู่ในบ้าน และแอบขึ้นเขาไปอำพรางศพแน่นอน ดูจากพฤติกรรมในอดีตต่างๆ อีฉันชี้ไว้ให้ทนายชุดใหม่ เอาไปทำการบ้านนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าทนายชุดเก่าเทไม่ใยดี นี่ช่วยเต็มที่เลยนะคะ คอยสิบอกเจ้าไว้ ฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า มง ป้ายานได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ถึงกลุ่มจะบิน แต่มะเงกเราต้องมา คนถัดไปบอกว่า ป้ายานก็คือป้ายาน ถึงจะร้ายแค่ไหน จิกดาสุดท้ายก็แอบช่วยจำเลยอยู่ รักป้ายาน มองย้อนกลับ จำเลย เมียหลงผัว จะช่วยผัวทุกอย่าง ก็ไม่แปลกที่จะช่วยอำพราง ป้ายานได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า นั่นแหละ จุดยากที่จะสู้ ผัวไม่ดื่มน้ำสาบาน เมียก็ตามต่อยๆ แบบนี้ไง ถึงโดนลวบไปด้วย คนถัดไปบอกว่า เอาจริงๆ มาถึงตอนนี้ ไม่อยากให้คุณป้า ชี้ช่องให้พวกมันเลย เด็กน่าจะให้การในสำนวนแล้ว ผ่านมาจะ2 ปี ให้การกับทนายใหม่ จะช่วยได้เหรอคะ ป้ายานได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ไม่ได้หมายถึงว่าเด็กจะกลับคำให้การค่ะ แต่มองว่าคำให้การเดิมนั่นแหละ จะมีน้ำหนักขนาดไหน แต่เป็นพยานสำคัญ ตรงช่วง เล่า สำคัญจึงต้องซักซ้อมตรงนี้ให้ชัดเจน และต้องหาทางให้เกิดน้ำหนัก ปัญหาที่แก้ยากสำหรับจำเลยค่ะ โบราณว่า ปากพาจน อารมณ์พาซวย ป้า จี้ตรงจุดอีกแล้ว นับถือหัวใจป้าจริงๆ ป้าส่งการบ้านให้แล้ว อยู่ที่ว่าจะฉุกคิดเอาไปต่อยอดไหม แต่หนูว่ามันไม่ใช่แพะนะป้า มันคือฆาตกรตัวจริง ป้าก็คือป้า จริงๆ ช่วยเหลือขนาดนี้ จำเลยยังจิกกัดไม่เลิก แต่ถึงยังไง หนูคนหนึ่งแหละ ที่อยากให้แพะสองตัวนี้ติดคุก ฮ่าฮ่าฮ่า เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านนี้ก็คือ คุณชัญญาได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC แม่น้องชมพู่ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า อ้วนเขาบอกว่า ลุงขยันถึงได้มีวันนี้ ขยันอ้อนขอ FC ใจดี ใจบุญทั่วโลกนะสิ พระย่อมรู้ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ขยันโง่ได้ทุกวัน ไอ้พวกไร้การศึกษา แสดงโง่ได้ทุกวัน ช่างกล้าพูดออกมานอ หน้าไม่อาย โกหกหน้าด้านๆ ขยันขอจาก FC ก็เลยรวย ภูมิใจมาก หรือรวยจากขอคนอื่น เดี๋ยวต้องไปนั่งใช้เวรใช้กรรมกัน อ่วมละมึง ขยันขอทานนะสิ เขารู้จักจริงไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ก็จริงนะ ขยันต่อ ขยันบีบน้ำตา ขยันร้องไห้สิไม่ว่า จริงตามที่พูดนะครับ ขยันสร้างภาพ ขยันขอทาน ขยันตอแหล ขยันขอ แบมือขอชาวบ้าน อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ